ตอนที่ห้าสิบเก้า พระเอกอุ้มเจ้าหญิงออกมาจากปราสาทน้ำ เลขาซ่งถาม ท่านครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ จัดการผู้ชายข้างในซะ แล้วก็ซุนจื้อด้วย ฉันไม่ต้องการเห็นพวกมันอีก ครับท่าน จู่ๆ แขนของเซินหยวนก็ถูกจับไว้ ชีหานโจวพูด ไม่เอา อย่าหลบหน้าฉันอีกเลย โดนคำพูดออดอ้อนเข้าไป ผมจะไม่หลบหน้าคุณอีกแล้ว ฉันจะเชื่อนายเป็นครั้งสุดท้าย ในที่สุด ฉีหานโจวก็ตื่น เอ่ยขึ้นอย่างมึนงง ที่นี่คือ คุณตื่นแล้ว ฉีหานโจวรีบลุกขึ้นนั่งทันที เซินหยวน หน้าบอกบุญไม่รับเลยค่ะ ฉีหานโจวคิด ดูเหมือนว่าทุกอย่างก่อนที่จะหมดสติจะไม่ใช่ความฝัน ผมให้หมอมาตรวจคุณแล้ว คุณแค่โดนยานอนหลับเท่านั้น ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย หลังจากตื่นขึ้นมาก็ไม่เป็นไรแล้ว คิดไม่ถึงว่าซุนจื้อจะใช้วิธีนี้ลากฉันลงน้ำ ฉันจะไม่ปล่อยเขาเอาไว้แน่ คืนนี้คุณพักผ่อนให้สบายเถอะ ฟ้าสว่างแล้วค่อยไป นายหมายความว่ายังไง คุณฉี ผมไม่ใช่หมอหรือพยาบาล ผมไม่มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลคุณที่นี่ ทันใดนั้น แก้วใบหนึ่งก็บินผ่านเซินหยวนไป เซินหยวน หากนายต้องการยุติข้อตกลงนี้ ก็สามารถบอกฉันได้ ไม่ต้องมาใช้วิธีสิ้นคิดแบบนี้กับฉัน ผมไม่อยากให้มันจบลง ในเมื่อนายไม่ต้องการให้มันจบลง นายไม่รับสายฉัน แล้วยังหลบหน้าฉันอีก นายคิดจะทำอะไรกันแน่ ผมห้ามใจตัวเองไม่ได้ เมื่ออยู่ใกล้คุณ มันจะดีกว่าหากเราไม่พบกัน จนกว่าผมจะแน่ใจว่าควบคุมตัวเองได้แล้ว นายกำลังพร่ำอะไรอยู่ หันกลับมาแล้วมองฉัน อย่างที่เขาบอกว่าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ฉีหานโจว คุณอยากให้ผมอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ไหม ผมอยากทำเครื่องหมายกับคุณ ผมอยากครอบครองคุณ เซินหยวน นาย หานโจว ผมกลัวว่าผมจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมกลัวว่าคุณจะโทษผม ดูเหมือนว่าผมจะอยู่ในช่วงรัด ผมไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน หานโจว ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมกันแน่ ฉีหานโจวคิด ที่แท้ก็เป็นช่วงรัดของอัลฟานี่เอง แต่ความหมายของเซินหยวน คือเขาไม่เคยเข้าสู่ช่วงรัดมาก่อน ใช่ไหม หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับฟีโรโมนพิเศษของเขา ก็แค่ช่วงรัดของอัลฟาเท่านั้น อย่าบอกนะว่านายไม่สามารถผ่านมันไปได้ มันไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คุณคิด ฉันสามารถควบคุมการฮีตของตัวเองด้วยสารยับยั้งได้ นายไม่สามารถใช้ยาระงับควบคุมมันได้เลยหรือ หากไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มันจะต่างอะไรกับสัตว์ป่า เซินหยวน อย่าทำให้ฉันต้องดูถูกนาย ถ้าหากยาระงับไม่สามารถควบคุมได้ คุณจะทำยังไง ยุติข้อตกลง แล้วตัดผมออกไปอย่างหมดจดเลยไหม บางทีฉันอาจจะทำแบบนั้น ถ้าเป็นเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันจะล่ามนายเอาไว้ และจะฝึกนายให้เชื่อง เหมือนกับฝึกสัตว์ป่า นายเป็นของของฉัน หากไม่ได้รับการอนุญาตจากฉัน นายไม่มีสิทธิ์หายตัวไป ไม่เช่นนั้น อย่าโทษฉัน ที่ต้องมัดนายเอาไว้ เซินหยวน ฟังจนเคลิ้มไปแล้ว ตามด้วยดอกไม้แห่งศีลธรรม หานโจว มัดผมเอาไว้ตอนนี้เลยสิ ผมก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ว่าคุณจะฝึกผมยังไง ได้สิ งั้นพวกเราก็เริ่มกันตอนนี้เถอะ ตอนที่หกสิบ นอนลงไป นายไม่มีสิทธิ์เคลื่อนไหว ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากฉัน ผมไม่ขยับ หน้าเป็นโกลเด้นรีทรีฟเวอร์ไปแล้ว คุณอยากจะขยับไหม ชีหานโจ ที่โดนจับกระทันหัน ไม่เชื่อฟัง จะต้องลงโทษ หานโจ คุณคิดจะลงโทษผมยังไง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นายต้องเรียกฉันว่า เจ้านาย ครับ เจ้านายของผม ดูคุณพี่จะชอบนะ ทัศนียภาพจากมุมนี้ ดีเกินคาดเลย เจ้านาย ตอนนี้ต้องการให้ผมทำอะไร ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น มีแค่ฉันที่สามารถทำได้ ที่จริงแล้ว ฉันอยากจะทำสิ่งนี้มานานแล้ว อุ๊ยตาย หมาบ้าจะคลั่งอีกไหม หานโจว คุณกำลังท้าทายการควบคุมตัวเองของผมอยู่นะ เรียกผิดแล้ว สมควรลงโทษ ทำผิดอีกครั้ง การลงโทษจะรุนแรงขึ้น เซินหยวน ตอนที่นายหลบหน้าฉัน ฉันอยากจะบล็อกนาย และยกเลิกข้อตกลงระหว่างพวกเราจริงๆ อะไรที่ทำให้คุณเปลี่ยนความคิดงั้นหรือ ไม่อาจปล่อยให้นายภาคภูมิใจมากเกินไป การริเริ่มอยู่แค่ในมือของฉันได้เท่านั้น เจ้านายพูดถูกแล้ว ผมผิดไปแล้ว เจ้านาย โปรดทำตามที่ต้องการเถอะ ตอนที่ฉันรู้ครั้งแรกว่านายหลบเลี่ยงฉัน ฉันรู้สึกสับสนและคิดไม่ตกว่าสาเหตุคืออะไร หลังจากนั้น ฉันติดต่อนายไม่ได้เป็นเวลานาน และฉันเริ่มเป็นกังวล ฉันกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนาย ต่อจากนั้น ความกังวลกลายมาเป็นความโกรธ ฉันสาบานว่าเมื่อฉันเจอนาย ฉันจะจับนายมัดไว้ และทำให้นายอ้อนวอนฉัน หานโจว ไม่สิ เจ้านาย ผมขอร้องคุณ ไม่พอ พูดต่อสิ เจ้านาย ได้โปรด อย่าทรมานผมแบบนี้เลย ฟีโรโมนของคุณช่างหอมหวานจริงๆ รสชาติจืดชืดเช่นนี้ มีแต่นายเท่านั้นแหละที่ชอบ ไม่หรอก นี่เป็นรสชาติที่วิเศษที่สุดในโลก ชอบไหม ชอบสิ ชอบก็ดีแล้ว หานโจว จู่ๆก็ลุกออกไปซะงั้น ดูได้ แต่กินไม่ได้ เซินหยวน นี่คือการลงโทษที่ฉันมอบให้นาย หานโจว หยุดล้อเล่นได้แล้ว รีบปล่อยผมเถอะ ตอนที่ฟ้าสว่าง ฉันถึงจะปล่อยนาย เซินหยวนที่น่าสงสาร ยกหินทับเท้าตัวเองซะแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้ หานโจว งั้นก็อย่าโทษผมแล้วกัน นายคิดจะชะงักไปจากฟีโรโมนของเซินหยวน เซินหยวนคิด ตราบใดที่สามารถควบคุมปริมาณได้ ก็สามารถทำให้เขาร้อนทั้งตัว โดยที่ไม่ทำให้เขาต้องเจ็บ เซินหยวน นาย นายผิดกฎ แบบนี้เรียกว่าผิดกฎได้ยังไง ในเมื่อคุณไม่ยอมให้ผมขยับ แต่ไม่ได้บอกว่าใช้ฟีโรโมนไม่ได้ หานโจว อย่าทนอีกเลย มานี่สิ จบตอนค่ะ กรี๊ด อีฉันอยากได้หมาบ้าสักตัว